มา
ไป let's go
เออ
Let's go.
ส่วนเอ้ย
ออกสั่งดิ ราคานี่จะเขียวเราบ่ปะ
เทเป็นเพิดอยู่แล้วว่ะ เหรอ เอาพี่น้องเนาะหลังจาก อ่าเกี่ยวเข้า เนาะได้กับบ่อลวงบ่อลายแล้วพี่น้องเนาะย่านผ้าฝนตกห้ำแน่ อ่าก้ำกึ่งแน่อ่าสิไปต่อหรือว่าสิ อ่าหยุด เฮ็ดให้เฮาพอดีก้ำกึ่งพี่น้องเนาะพอดีว่าขึ้นมาเนี่ยผ้าฝนตกลงมาหรือว่าแดดออกมาบาดนี้ อ่าก็เลยหยุดแล้วก็ บ่อยากลงไปต่อแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะเอาเป็นว่ามื้ออื่น เนาะก็ได้ว่า อ่าทาง สาวๆเนาะ มื้อนี้พี่น้องว่าอยู่เซนูเฮานี่มีงาน อ่าบุญแข่งเรือมื้อสุดท้ายท้ายสุดมื้อนี้กันเนาะ อ่าไปชมเที่ยวงานอ่าพาลูกเต้าไปดินก่อนมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ บางเทื่อเฮาได้เดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้มื้ออื่นพี่น้องเนาะ เอ่อเฮาก็นี่แหละพี่น้องเนาะ อืม ก็สิไปแวะ ทางยูรินำแน่แล้วก็ทางป้าเนาะไปนำกัน ไปตลาดแรงเนี่ยไปหาซื้อเนี่ยอยู่ในกินพี่น้องกับข้าวกับน้ำกินแต่ต้มหน่อไม้มื้อนี้ก็สองเทื่อ ว่าเราก็หิวหน่อไม้มาอีกไปจักอันนี้บ่ โอ้ยแม่นดีอีรอเนาะพร้อมกล้วย ทางไม่เท่าบ่อืมเบิ่งเด้อมัดเด้ออย่ามันเหี่ยเด้อฮะ เนาะ เออเอาพี่น้องเนาะถือว่าห่างเอสองวันเนาะสำหรับทางอีกช่องทางหนึ่งที่อ่าพี่น้องติดตามแล้วก็ อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยงัวไผนี่ เว้ย เอ้ย ว้ายันแต่บ่ได้ปล่อยแท้นี่เนาะ เอาไปมาเที่ยวไล่แต่งัวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำอยู่นี่เนาะ เอาเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมอ่ากับช่องทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหน้าตากระแดงเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนานเลยเนาะ อ่าหน้าผื่นเป็นแดงเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้อ่าขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็สิเดินทางไปตลาดแรงเนาะแล้วก็พาทั้งลูกๆทั้งหลานๆไปเที่ยวงานบุญทรงเฮืออยู่ซินูเฮานี่แหละพี่น้องเนาะอยู่ บ้านเฮาใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออไปเนาะเดี๋ยวเดินทางนำกันพี่น้องเอ้ย ร้านค้าเฮาขายเฮาก็ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะยังบ่มีการเคลื่อนไหวหยังเลย อ่าเอา ไป เจิบใช้ มีไผแน่ไผนำมื้อนี่
สวัสดีป้า
หืม
แม่อยู่ดี
อืม
กับน้องดาน
เรือ
โอ้เนาะเอาอยู่ดีมีแห้งทั้งหลังพู
อ้าวนี่ไปนั่งบอก รถคันนี้ เออ
ใช้
สอนนางขี่หัวกันไปนะ
อ่า อ่ะ
ไปหาป้าอุ่น
ฝนก็ตกก็คือเนาะ
อืม เอาให้มันหยุดแน่คันว่ามันยังป้ากัน
แดด
โอ้
พักใจกันเนาะ
กำลังเกี่ยวข้าวฝนตกก็เลยพากันขึ้นมาเลยพี่น้อง
น้ำลายแทะ น้ำลายแทะ ครับนี่
อืม
ซื้อได้อยู่ได้กินกัน
ครับ
ขี้ตมเนาะ
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆมากมีได้กินนะมันเมื่อยตัวนี้แหละ
ปลา
มื้อนั้นกินเนี่ยมื้อเช้านี่ก็บ่ได้มันได้กินต้มหน่อไม้
เออ
มื้อนี้ติเจ้า อากาศมันบัดร้อนแฮงตอนนั้นโดนหายใจโดนป๊าด ฝืดซ้ำ แถวนี้โซนนี่เขาเจ้าเกี่ยวแล้วเบิดแล้วเนาะ
มาแล้วแล้วปะไปแล้วแถวนี้
ว่า เขาเจ้าใส่ข้าวรอเนาะ มันสุกสิหลายๆได้ปีนี้เนาะข้าว
อืม
บ่แม่นคนละร้อยสองร้อยผมบ่จัก
แม่ แม่ แม่เอ้ย
บ่าวรถมีหยัง
ตอนเขาเกิดเขาเกิดในมอนใดน่ะ
เกิดอยู่บนไหนเกิดอยู่น้ำแม่นี่แหละ
อืออันเพราะว่าอันเกิดอยู่มอนใด
ถามหม้องเกิดเอา หม้องคลอดซั่นบ่
ฝั่งไทยเหรอ
เจ้าหั่นบ่
บ่แม่น
เจ้าเกิดน่ะอยู่พุ่นอยู่โรงพยาบาลอยู่ฝั่งไทยพุ่น
โอ้โห
โรงพยาบาลหยังเกาะ
วัดตักสิน
โรงพยาบาลตากสินเนาะไอ้เบลเนาะ
ได้เปียวออกมาก่อนเขาออกหลัง
อืม อึบ
ได้ไป
อืม
โควิด
ได้ไป
ไผ
นี่ว่าห้องโควิดอีกวะ
อ่า
ได้ไป
ปีโควิดอันนี้เนาะ
เออ
ไปโรงพยาบาลก็ปิดหน้าปิดตาปิดจมูกอยู่ให้ออกให้เข้าโอ้สัตว์ เอาสิบ่แม่นง่ายๆอยู่นี่บ่
โทรป้าเราไปเอาไปขึ้นทุกคนก็ได้
อืมไปไปหาเพิ่นก็ได้ซะเนาะ
เออโทรบอกป้าแล้วแป๊บ
เธอ
เดี๋ยวอ่านเด้อสิ
นี่น่าคือนี่น่าคือว่า
อืม ปึ๊บ
โอ้ขึ้นสับมันสูงไงดิ
มันสูงเลยนี่
เนาะ
ไปเอามาดูจนซ้ำฮอดอันอันนี้
แม่ก็หลง
อะไรปั่นเข่า ปั่นเข่า
เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้า
ปั่นเขา รถปั่นเข้า รถปั่นเข้า
ปั่นเข่า
รถปั่นเขา
เจ้าก็ดีใจได้วันนี้
ฮะ
เจ้าก็ดีใจค่ะเนาะ
ไอ้บุญชงเรือ
อยู่เพื่อ
อืม แม่ไอ้นุ่นไปนั่งเลย
บ่ ไปบ่ได้ชวนเรา
อืม
มาถ่ายแล้วแล้วว่าบ่
ไปเดี๋ยวเอาลงไปนั่นให้แม่เฒ่าก่อน
บ่ลงไปไม่ลงไป
มันจะบ่ไปถาม อย่าดู
เอาเบิ่งเด้อ
ยะ
อ่าขึ้นมาร้านค้าพี่หน่อย ร้านค้าตรงนี้ก็โอ้เงียบหลาลอย อ่าบ่มีเวลา
ทำไมนะ
ให้ทางน้องเพิ่นเปิดร้านค้าไว้เนาะ
สมา
บ่ได้เติมร้านบ่ได้เติมเครื่องของเลยพี่น้องเนาะช่วงนี้มัน อ่าเงียบแล้วก็เกี่ยวกับเฮากับเวียกงานแน่ เนาะมีแต่ว่าเด้งก็คือ ร้านค้า ใหม่นี่แหละพี่น้องเนาะจักสิสำเร็จมื้อใดตอนนี้ก็กำลัง เริ่มจอ อ่าเริ่มต่อเติมไปเรื่อยๆ
น่ะวันนี้อ่ะ
อ่า
เอาได้
ฮะขโมยกินขนมอีกแหละ โอ้ยขอแม่เราบ่ฮะ ฮะ
แม่เอ้ย
แน่เฮ็ดนิสัยโอ้บ่เอาเลยแบบนี้เด้อ ไปถามแม่ก่อนแล้วว่าไปไปชุบเอานั่นนั่น
กินได้กินได้เอา
กินน่ะกินได้แต่ต้องถามผู้ใหญ่ก่อน โหดแดะเนาะนี่แหละลูกก็จังว่าลูก บ่ได้ย้านจักดิ
ก็มีมารยาท
อืมบ่ได้ย้านบ่มีหยังเลย
บ่มีอยู่ มีอยู่
ถามก่อนแล้วว่ะ
เอาไป
อืม บ่แม่นหรอกข้อยก็หิวคือกันก่อวันนี้ <laughs> เอามาเคยได้ถุงหนึง <laughs> แบ่งกันก็ได้มะ พอบ่เอาหลายอย่างมาหน่อยนึง
มีมีดปาดน้ำเปรี้ยว
โอเคอย่าบอกแม่เด้อ
มีดปาดน้ำ
<laughs> อืม ก็หิวข้าวคือกันก่อมันนี่
โอ้ย เสียเงินให้เป็นทำไม
ฮะ
ขายเครื่องให้
อืม
จ่ายไปอาทิตย์
อืมเอาโอเคเนาะเดี๋ยว ให้ป้าได้มาหรือเปล่า
โทรบอกเราเลยลูก
มีดเบิดมีดเบิด
อาจจะเราไปโทรบอกเรา
เอาเนาะ
เนาะเดี๋ยวไปปะเรา
เอาเลยอ่ะ เกือบได้เนาะ
เราสินั่งไห้เนาะเราสาถาแต่โดน
อืม เอาสักแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่พอใช่ไหมขนม
หาปอนแล้ว
เนาะ
อยากอีกแล้ว
โอ้ยบอกว่ากินนี่ให้ลูกได้กินนี่เบิดเจ้าของกินเด้อ
พระแบบให้ลูก
อย่าบอกแม่เลยว่ะ
เสียได้เนาะ
แซ่บได้เพิ่น
อยากได้เป็นเนาะ
ไม่ได้
เฮานี่แซ่บกว่าเผ็ดน้ำ
ตัวกินยังฮะ
ของจริง
มาล่า
โอ้ยเนาะ
มาล่า จากคนมาล่าเนาะ
อืม เอา รอทางเนเน่ก่อนเนาะ
ละ จะถิ่มด้วยนี่
เนเน่เราจะไปต่ออยู่ดิ
อืม
เพื่อสิออกจากบ้านพอดีห้าโมงพอดีหอกห่อน
เออหนึ่งคือเปิด
ฮอดเดียว
เอาดบ่
ฮอดเดียว
เอาเทือนไปนี่
เงินดูดิ
แม่นบ่
เงินดูดิ
เออเอาใช้เออเอาเยอะฮะ
นี่นางเผาทำข้างอยู่น่ะ
ยูริ
เอ้ย
ลิ
ขี่แตก
ขี้แตกบ้า
<laughs>
ปวดโทษละผ่าจนโดนจะมา แตกออกอะไรเงี้ย
โอ้ย
ขี่อยู่นี่
นี่ได้บาทนี่ไปลงไปเบิ่งได้ฮะ
เราจะได้นางอยู่ลูกมาก่อน
เวลว่า
บ้า
เอ้ย
โอ้กำลังเบ่งออกแค่
เกี่ยวเข่าแล้วไปแล้วนี่เนาะ
บอกช้ำ
อืม ฮะ
แม่แล้วเห็นรถเลย
เอ้ยอยู่ทำอะไรออกมาจึงเบ่ง
สาดว่า
จี๊ด
เก่า
อืม
ไม่
ไปเบิ่งในขนาด มามาตอนขี่ เวลาเพิ่นเห็นหนุ่มแล้วถามนี่เอ้ยสตรีสตรีแน่
ใช้เกิบ ไป ไปไป
อืม ตัวนี้ว่าเครื่องไหม
สาดว่า
เป็นไง
อืม สิบโล
เจ็ดโลว่า
ใช้ นี่ดิ
สาดว่าเนาะ
กิโลบอก
อืม
เจ็ด เจ็ดเจ็ดจะเริ่ม พี่พี่พี่พอ
อ๋ออยู่พี่เนาะ
มาสิบหกโล
อืม มันก็บ่พอกันเนาะเพื่อนเฮาอะเพื่อนเพื่อนเฮาใหญ่กว่า
ไปเลยปึ้ง
อืมอย่างนี้ก็ใหญ่แบบเจ็ดว่ะ
ขี่เรือถีบไฟฟ้า
น้ำหนักมันอยู่แต่ว่าความใหญ่มันก็
เอาแม่รถถีบอันนี้คือ
ตัวนี้แล้ว
สำคัญบ่ บ่ไปก็อย่าเด้อ บ่ไปก็อย่าเด้อ เนาะ
เออเพิ่นใหญ่เลยได้เดี๋ยวนี้นะ เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นเปลี่ยนไปน้ำได้ได้เดี๋ยว
เอ๊ะ
ใส่เกิบใส่รองเท้าก็ใส่เป็นเนาะ
เอาเคียงอุ้มบ่
ไป
มันทรงเนื้อเนาะ
มายังมาลูก
ไปขึ้นรถ
ยังมาลูกมา
มา
ไป let's go
เออ
let's go
รุ่นเอ้ย
ถามเจ้าถามด้วยจะไปใช่ฮะ
เจ้าสิไปใช้เจ้าสิไปใช้
ไปใช้
ไปสิไปใช้ ดีสิไปใช้
บุญ
หืม
น้องเว้าบ่ได้
น้องเว้าบ่ได้ดอกเจ้าก็ได้
เว้าได้อยู่หาน้องยังเว้าได้อยู่
อืม
ยังอยู่ในดุงน้ำดุงเพิ่นยังแบบเก่งๆอยู่
อืม ไป เอิ้นอยู่ไผอยู่ในรถน่ะมีไผแน่อยู่ในรถ เฮา
เปลนิน่าเนเน่ปะมุน
ฮะ <laughs>
เนเน่
จึบ จึบจึบ ไป ไผ มันยังติดเกิดมา หือ อืมไอ้โยแดงมันคือว่าลมๆเย็นๆเนาะ
ออกซ้ำดิ แต่ว่าค่านี่จะแขนน้องบ่ปาก
แต่เป็นเพิดอยู่แล้วว่า บ่
มันแม่นยา
อืม
ปานม
อืมได้
มันใช่ปะ
ขึ้นทางใด
ว้ายล็อกประตูเลยจ้า ล็อกประตูเลยเด้
เพื่อน
อ
เพื่อน
เพื่อนบ่ได้ได้นี่
อืม เพื่อนก็ขึ้นบ่ได้
มันสะอาดได้นี่
อืม
ไปลูก เก่งเก่งเพื่อนเก่งเพียงว่ะ
ไปเฮา
ใช่
อืม
ฉันยังเก่งอยู่ ฉันยังเก่งๆอยู่นะ
อึบ
ว้า
ฉันยังเก่งๆอยู่นะ
อย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปไม่ยายประตู
ฉัน ยังเก่งๆอยู่นะ
อย่าไปไม่ยายประตูอย่าเข้าไป
อยู่ดีเห็นนั่นเอ้ยน่ะ
อย่าไปไม่อัดประตู
ฉันยังเก่ง
แน่นปากกระป๋องบัด
ๆฉันยังเก่งๆ
ไป
สุดใจ
ไปปวดจีค่ะ
เบ
เออ
เบบี้
เราไปคือว่าหาคนหนึ่ง
สบายดีเด้อทางหลังเด้
ไม่ รู้
เอ็ด
อ
ไปด
เอ็ดี เออ
โอ้
ไม่กะสิขัด
ทางหวัดเฮาได้เนี่ย
<laughs>
นาแท้
แม่บ่แม่นบ้านอื่น
อืม
โย่เลิกมามกันหนาวสิลูก
เด่นเหรอเนาะ
เริ่มจะด่านเร่งที่ใด
อืม
โย่เที่ยวเพิ่นพาไปทางใหม่นะลูก
ใช่
<laughs>
เผื่อไปบ่
เบื่อไว้นำ
จะพาไปทางไหนใหม่เลย เผื่อเผื่อไป
บ่ฮู้
ยันเราเพิ่นพาไปดิดมักตะลุ
ทางใหม่
เชียงนะกระกบ
ตะลิดตลาดแดงอะ
บ่ฮู้แล้ว
เสียงอันนี้ ถึงน้ำไปน้ำมายันในชื่อ
พอดีเอาไปเดี๋ยวเข้าตลาดก่อนเนาะ
นี่ก็ เดี๋ยวตลาดกันได้บ่
เพราะว่ามันห้าโมงเดี๋ยวนี้
ตลาดว่าได้ เสียง
ซื้อ เข้ากับน้ำก่อน
ตั้งใจไปซื้อแล้วกินได้บ่นี่นั่งตักกันเด้อพี่น้องเอ้ย เออ
อ้าลูกขอเฮ็ดเหยียดกันได้ยังไง
คือไวแถวอ่ะ
นั่งตักกัน
ยุ่มขี่วะลูก
ยังขี่ได้บ่ลูก
แล้วนานมากก็หล่อแล้วก็ปวดแล้วบ่
กลายเป็นยุ่งได้มาดีวะ
อืม ดังเบงมีอันกันนั่งหนาเอง
ยุ่งเลย
ยุ่งเลย
ตายดุไปเนาะ เนี่ยนะลูก
จังหวัด
จังหวัดปวดอยู่จังหวัด
ไม่ได้จีโด
ก่ออีบ่ดูละ
กำลังสิถ่ายบ่ รถรถมารถยุ่มเข้าคือเก่า
ป้าว่าป้าว่าเจ้านางตั้งแม่เจ้าชาหรือ
อะไรวะ
เออ
อ้าเนาะฝนตกแฮง
บ่ว่าได้บ่ปากบ่ โอ้ผลเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้ช่วย เปลี่ยนได้ เพิ่นสิดื้อเพิ่นเพื่อเขาเฮือนปั๊บ พอสิดื้อปุ๊บแม่พาถึงเฮือนปั๊บเป็นไงแหละเนาะ เดี๋ยวเสียแบตให้แม่หน่อยก็ เอ๊ะ
เห็นว่า
วันนี้แหละได้ป่าไอ้วันนี้พอดีคนข่าวได้ป่าไอ้วัน
ทางจริง
ว่าคนได้ เห็นดิ
คนโลกไปโลก
มาอยู่
ป้าไม่ได้หรอกแค่ ข้าวมัน
เขา เต็มตัวคนเขา ตกแห้งไปหน้าเป็นอ่างไว้เลยเนาะ
อืม
ตัวอื่นแม่ยังมัดบ่มัดกับมือมันแล้ว นี่แหละทางมันเดินเดะไว้พี่น้องมันไป
นั่น
หอดทางนี่ก่อน
เกี่ยวก้อนนะ
เท่าไรแล้วสาว
หาเลย
ยังแล้ว
อืมไปจังหน่อยก่อนก็ได้
ถึงยังเหรอ
อ่ะตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเนาะถือว่าโอ้บ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันจักเทื่อเนาะถือว่านานแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ตลาดแรงอยู่เซโนเฮาพี่น้องเนาะอันนี้โซนกำลังจะปลูกสร้างกำลังจะ อ่าต่อเติม อ่าแต่ว่าโซนขายเนี่ยจะอยู่ในโซนในพุ่น ปัจจุบันในตอนนี้นี่ อันนี้จะเพื่ออนาคตตัวนี้เนาะก็สิโอ้สะดวกสบายขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่ามีหลังคงหลังคาเป็น อ่าผ้าลมพัดมาก็จัง การค้าการขายจังสะดวกสบาย เอ้ยเอา เอ้ยตื่นแล้ว อืมใครใส่อยู่รถนะ
ไปท่านได้ว่าคนนี้ เออ ก่อนไปตัว
ไปปิดรถนะสาคันมันมีผู้ใหญ่อยู่นะปิดรถ
เปลวได้อยู่
พอปิดรถใหญ่อยู่หายใจได้อยู่ดอก
อันจะ
หันใจบ่ได้
นี่เปิดประตูนี่ปิดรถให้เขา ได้ดอก คิดว่าเล็กน้อยอยู่มันบ่นั่นหรอก อืม ส่วนลงหลายกี่พุ่นเข้า
ตกตกจะ
ไปหาซื้อหยังบัดนี่
เอาผักเด้อ
เนาะ
มันกระ
โอ้ย อ่า อ่าซื้อเนี่ยอยู่เนี่ยกิน นี่ยังซื้อเอา
บ่ดาวบ่
เอา
เอาบ่
แม่เอาซาลาเปา
อืมไปทางใดไป
แม่เอาซาลาเปา
โอ้ยเหยียบขี้งัว
ใช่นะ
เต็มตีนเลย
ใช่นะ
มินอู้รถ ใช้เอายังนะ อืม
ซาลาเปา
ซาลาเปา เอาเสียง
อืม
หนึ่งสองสามสี่
อ้าโหเนาะ
เอาสี่อันเยอะ
ผักต่ำๆอยู่ทางน่ะ หืม
บ่ได้ขนม
ใช่นะขนมโคกบ่ละบ่ อ๋อมีแต่กล้วยปิ้งบ่ เออ เอาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็จักสิมีหยังมียาแล้วเนาะเฮาสิได้ อ่าขอจบคลิปลาพี่และน้องไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะก็ อ่าพากันออกมาตลาดพี่น้องเอ้ยซื้อแนวอยู่แนวกิน อืมไปลงไปยากไป อ่า ไปจังใดก็คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากพี่น้องติดตาม อ่าเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็อ่ามาบ้านมาช่องเฮาก็สิถ่ายทำประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าตามวิธีทั่วไปเนาะเราจังไปบุกเวียกงานติดตามเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ้าจังเป็นหยังแม่นยาอันนี้เนาะ อ่า อืมไปเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเนาะตลาดตะดีเฮาก็คือคือกันเบิดทั่วไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเนาะสบายดีพี่น้องเนาะ